ครับ อันนี้ก็ ยู สามสิบ ขีดหกครับ สวยๆเปิดฝาท้ายที่เพ่ ครับสีทำใหม่นะครับ เอาเดี๋ยววันนี้เรามา เสนอกันจ่าๆไปเลย ตัวนี้ ข้างในดีนะครับไม่มีอะไรผิดพลาดเลยเนี่ยมีเบาะนิดหน่อยแต่ว่าคงเดิมไว้คงเดิมไว้ครับ เครื่องกิฟ เครื่องกิฟเครื่องนิ่มกิฟเลยครับ นิ่มกิฟ เวลาเราจะเปลี่ยนกรองก็ เอาตัวนี้ออก ต้องขัดกรองครับ ตัวนี้ ครับ ล้างสะอาดดีครับ แล้วก็ให้ดูแพรนี่ลูก อันนี้ก็เป็นแพรครับ ครับ นิ่มกิ๊บเลยครับแพรก็แห้งดี ครับ สวย ด้านบนก็มีจอระบบไฟไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ออโต้คันเร่งใช้ได้ครับไอ้นี่ก็แค่ฟิล์มเฉยๆ ครับอ่ะเพปิด รถปีสองพันหก สองพันหก ครับ ปีหกสิบสวยครับ แบบนี้เลยครับ ครับ แบบนี้เลย นี่ลายแยกครับ ครับ รถมัน ยังมีเหมือนเดิมครับนี่ครับ อัจฉริบีอ่า รถมัน ห้าพันสี่ร้อยชั่วโมงโอเค เช้าเช้ามาดูกันห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบชั่วโมง ออโต้คันเร่งก็ ทำงานครับทำงานไม่ใช่เร่งครับ อ่าก็จะตัดครับ พอทำงานยก control ครับ ปล่อย control ดึงคลัตช์ขึ้น ครับคันเร่งก็จะตัดครับออโต้คันเร่งใช้ได้หมดเลยครับ ลายแยก ลายแยก ครับ แล้วอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ใช้ได้หมดครับพอเราไม่ทำงานปั๊บเดี๋ยวก็ออโต้ก็เร่งหยุด อ่าโอเค ใช้ได้หมดแขนพับบูมพับโอเคฝั่งนู้นจัดไปอ่ะคลิป เราทำงานนิ่มนวลครับ ทำงานนิ่มนวลเลย ครับ ตัวห้าพันกว่าชั่วโมงครับ ไอคลิปของผมทำขับไม่ค่อยเก่งจะปึ้งปังปึ้งปังครับมาให้เด็กมันขับ ครับครับนิ่มนวลครับรถนิ่มนวลเร่งครึ่งเดียวครับทำงานดีครับ นิ่มครับระบบนิ่มนวลมากบูทเบิร์ด เปลี่ยนให้แล้วนะครับตรงบุ้งกี่ พอเคอไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีหลวมครับ ครับ ราคาต่อรองได้ครับห้าแสนสองครับ เล่มทะเบียนพร้อมครับ ภาษี เดี๋ยวผมขาดสองปีเดี๋ยวไปต่อให้ครับภาษีเต็มอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงครับ ภาษีเต็มเลย ครับระบบดีครับ ระบบเจ๊ยะเลยครับ ครับ ลงเริ่มเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ข้างซ้ายแตกลูกข้างขวาแตกสองเปลี่ยนครับ ครับเก็บงานสีใหม่ครับสวยเลยสวยเลยทีเดียว นิ่มๆแบบนี้เลยครับ โอเคสวยงามเลยล่ะสวยงามเลยล่ะนิ่มครับผมขับเองเมื่อวานนี้มันน่าจะดูกระเดอะกระดากอีกคลิปหนึ่ง ปึ้งปังปึ้งปังครับ อันนี้อันนี้ให้ลูกชายขับผมก็จะนิ่มๆหน่อยครับ ครับ นี่นิ่มนวลเลยตามมือเลยล่ะ อันนี้คือไม่ได้เร่งเดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้คือเร่งครึ่งเดียวใช่ไหม นี่ออโต้เร่งครึ่งเดียวนะครับ เร่งสุดดิ อ่าอ่าครึ่งหนึ่ง อ่าเมื่อกี้ทำงานอยู่ครึ่งเดียวนะครับ ก็ทำงานได้เลย ระบบนี้เต็มร้อยแพรเพอ เครื่องเครื่องไม่เคยแกะ รับประกันนะครับ รับประกันคันนี้รับประกันเลยสวยๆเลย นะ ตามนี้นะครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับ ครับ จะมีแค่ฟิวส์ตัวนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ อ่า แล้วก็เดินไฟครับแป๊บหนึ่งโอเค เต็มครับอันนี้เต็มร้อยฝากไว้คันครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับ ห้าแสนสองเล่มทะเบียนพร้อมครับ อ่าใครจะจัดไฟแนนซ์เอาไฟแนนซ์มาเองนะครับ หรือไม่ก็ติดต่อที่เฮงเลสซิ่งนะครับ ตามนั้นครับ อ่าหรือจะให้ผมติดต่อให้กับผู้จัดการเฮงเลสซิ่งสาขาลพบุรีก็ หรือลพบุรีก็แล้วแต่โทรมานะครับ โทรมาปรึกษาได้ครับ ขอบคุณครับ